ห้าบาทสิบบาทกันเลยจ้าห้าบาทสิบบาทกันเลยจ้า
มันเล่นครับ
ห้าบาท สิบบาทกันเลยจ้า
หมายเลขสิบแปดผ่านไปนะครับ หมายเลขตัวต่อไปนะครับโยนขึ้นมานะครับ ยี่สิบสี่ครับสองที ยี่สิบสี่ครับสองทีนะครับอ่าดูดีๆนะครับ ยี่อ่ายี่สิบสี่สองทีเออถูกแล้วนะครับนั่งหลับอยู่นะครับอ่าสิบสี่ โอ้ เป็นการเรียนแบบแน่นอนนะครับหมายเลขสองหมายเลขห้าหมายเลขสิบเจ็ดนะครับหมายเลขสองทีนะครับอ่านั่งเลยนั่งเลยสี่ใบสามสิบ ห้าสิบบาทแปดบาทแปดกระดานนะครับอ่านั่งเลยนะครับนั่งเลย นั่งเลยนะครับคนน้อยๆแบบนี้น่าเล่นนะครับ สี่ใบสามสิบนะครับห้าสิบบาทแปดบาทแปดกระดานนะครับ อ่านั่งเลยนะครับนั่งเลยสี่ใบสามนะครับถ้าพร้อมนะครับ หมายเลขแรกตัวแรกครับ อ่าหมายเลขแรกตัวแรกครับคุณแม่อ่าเอาไปกินสองรอบนะครับหมายเลขแรกตัวแรกลงขึ้นมานะครับยี่สิบห้า สองห้านะครับ ยี่สิบห้าครับอ่ายี่สิบห้าสองห้า ทีแล้วตั้งนะครับทีแล้ววางเลย ห้าหมายเลขยี่สิบห้าสองห้าผ่านไปนะครับหมายเลขตัวต่อไปนะครับลงขึ้นมานะครับเป็นหมายเลข หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่
อ่าเดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้แบงค์พันโดนนิดหนึ่งพี่พูดโรคจะด้วยพี่หญิงและด้วยอาภาพเลย
ใช่ครับได้รับบัตรแล้วนะครับท่านนำบัตรมานะครับลงที่สายได้เลยครับเจ้าหน้าที่ตอบสาย
อ่ารับมาแล้ว อ่า
ปีหน้านะครับถึงจะมีบรรยากาศแบบนี้ได้ร่วมบุญแบบนี้อีกครั้งครับกาชาดจะได้เป็นสะพานบุญให้กับท่านก็ปีหน้านะครับปีนี้หมดแค่วันนี้นะครับก้าวเข้ามาเลยครับร่วมบุญกับเราครับ
เอาครับชุดต่อไปครับเชิญเลยครับตอนนี้จำหน่ายตั๋วมีที่ว่างเลยครับมีที่ว่างครับขวานะครับเชิญเลยครับเข้ามาเลยครับ
ครับท่านรับบัตรใบละยี่สิบบาทครับท่านรับบัตรเสร็จท่านก็เดินมาที่ศาลได้เลยนะครับถ้าผลไม้รอเต็มท่านก็รอแป๊บนึงนะครับเมื่อท่านได้ตักตลับมาแล้วครับหนึ่งใบตักได้หนึ่งตลับนะครับท่านถือตลับพร้อมกับบัตรนะครับ
มาเลยครับเข้ามาเลยครับชุดต่อไปเข้ามาเลยครับรับบัตรเข้ามาเลยครับชุดต่อไปเข้ามาเลยครับ